และสำหรับคู่แรกที่ท่านผู้ชมจะได้รับชมนะครับจะเป็นมวยสากลคู่พิเศษระหว่าง นักมวยทางด้านมุมแดง น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ นักชกดาวรุ่งอนาคตไกลลูกหลานจากอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ เพชรแท้เพชรยินดีอะคาเดมี่ และนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินน้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากันนักชกดาวรุ่งจากประเทศญี่ปุ่น โคบายาชิล่มโพยิม และมวยคู่แรกพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องเจ็ดสีร่วมกับเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเสนอการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว สดจากลานกีฬาศูนย์การค้าตลาดโชคชัยสี่นะครับเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ โปรแกรมวันนี้เป็นสองชั่วโมงนะครับคู่สำคัญคือต่อจากนี้ยอดมงคล ซี พี เฟรชมาร์ทป้องกันแชมป์ พี เอ บี เอ รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครั้งที่สามกับแซมมี่แฮกเลอร์ ชมคู่แรกครับคุณสมิงขาวมาแล้ว
มาเริ่มยกหนึ่งเลยครับ มาดูคู่นี้นะครับไฟแดงเพชรแท้ ดาวรุ่งดวงใหม่น้ำเงินโคบายาชิร่มโพยิม นักชกชาวญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ามาใช้ร่มโพยิม คู่นี้ก็ต่อยกันในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์อ่ะ
เรียกว่าวันนี้เปิดหัวครับอย่างที่เรียนไว้ดาวรุ่งอนาคตไกลครับในเชิงมวยไทยแฟนๆมวยไทยนี่น่าจะติดตามเป็นอย่างดีครับก็คือเจ้าเพชรแท้เพชรยินดีอะคาเดมี่เจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนประเทศไทยนะครับในรุ่นแบนตัมเวทตอนนี้หันมาเอาดีทางเชิงมวยสากล ก็ถือว่าอยู่ในช่วงการเสริมสร้างกระดูกประสบการณ์ของมวยสากลแหละครับตอนนี้
เจอมวยซ้ายนะครับเพชรแท้ ต่อยมวยไทยเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับโอ้โห ขวาตรงสวยครับ หลบไม่ทันโดนโคบายาชิ
ถือว่าเป็นนักชกสายเลือดดีเช่นกันนะครับเพชรแท้คุณพ่อนี่คุณศรีคูณณราชวัฒน์ครับอดีตแชมเปี้ยนมวยสากลของเวทีมวยราชดำเนินก็ถือว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นอีกคนหนึ่งมาดูฟอร์มครับเพชรแท้
โอ้สรุปแล้วเนี่ยโอ้เนี่ยศรีคุณนี่มีลูกโอ้โหถึงขนาดนี้แล้วนะครับศรีคุณนราชวัฒน์ในช่วงนั้นเนี่ย มาดูเพชรแท้นะครับดาวรุ่งในเรื่องของมวยไทยเนี่ยต้องยอมรับเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นอ้าววันนี้เจอกระดูกแล้ว นักมวยญี่ปุ่นนะครับโคบายาชิ
ไม่แน่จริงนี่ไม่เดินทางมาเป็นคู่อุ่นเครื่องให้กับเพชรแท้ครับเรามาเห็นฟอร์มหลังๆนี่นักชกจากประเทศญี่ปุ่นมาชกในเมืองไทยนี่ฝีมือไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดูครับคู่แรกสนุกแล้วครับคุณชัยทัศน์ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเราได้ นักชกจากญี่ปุ่นมาเป็นคู่อุ่นเครื่อง เพื่อสร้างสมประสบการณ์ เป็นเรื่องดีครับของนักชกไทย
บางทีบางครั้งนี่ไปเจอกันนะมวยไม่ไม่แกร่งไม่แข็งนี่บางทีบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องต้องใช้เวลาเยอะเหลือเกินนะ
ก็เชื่อเหลือเกินว่านักชกจากแดนปลาดิบ
นะ
แข็งทุกคนครับ
ครับ
ดูครับซ้ายเขาน่ากลัวนะครับ ซ้ายน่ากลัวครับ เชื่อว่าสภาพร่างกายนั้น ญี่ปุ่นนั้นไม่แพ้เราครับ ดูนะครับเขาต่อยซ้าย
ต้องยอมรับครับตอนนี้ในวงการมวยสากลระดับโลกในทวีปเอเชียครับ เรียกว่าประเทศไทยญี่ปุ่นฟิลิปปินส์
บวกกันเสียวไส้ อือหือใครใครหล่นยังไม่ทราบนะครับนี่
แม่เบสิกการชกไม่ใช่ธรรมดาโคบายาชิซ้ายด้วยอ้าวซ้ายออกขวาหมัดหนึ่งของเพชรแท้ ต้องรัดกุมนะครับไม่รัดกุมไม่ได้เดี๋ยวโดนซ้ายร่วงได้เหมือนกันเพชรแท้
ขวาลิ้นปี่นะครับเมื่อสักครู่
เนี่ยแหละครับมันแน่ครับมวยขวากับมวยซ้าย
ถือว่าเปิดดีนะครับวันนี้เปิดดีเลยครับพอเปิดมาก็บู๊เลย ญี่ปุ่นชวนบู๊ก่อนด้วยครับ หมด มือให้กำลังใจกันสักหน่อยครับชมภาพช้านะครับผลงานในยกที่หนึ่งนี่คือศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ Toyota Hilux Revo นะครับ สดจากลานกีฬาศูนย์การค้าตลาดโชคชัยสี่ขอบคุณคุณพลเอกมีนาโยธินครับกรรมการผู้จัดการบริษัทลาดพร้าวโชคชัยพัฒนาจำกัดในฐานะ ประธานจัดการแข่งขัน ขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน รวมทั้งดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของ ซี พี ยกสอง
มาสู้กันต่อบนเวทีนะครับไม่ง่ายเลยทีเดียวเพชรแท้จะกินกับโคบายาชิ วันนี้ทางโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับทั้งหมดก็ยี่สิบเอ็ดหลังการขายสิบเจ็ดแห่งคุณวิเชียรนะครับนอกเหนือจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของ ซี พี นะครับนมสดเมจิ ใหม่ทุกวันสดทุกวัน แล้วก็ข้อสำคัญไก่ย่างห้าดาวด้วยจีเจิ้งกูเซินสมบูรณ์ที่คุณจะโอ้โห
วันนี้ครับเพชรแท้
เน้น เริ่มเน้นนะครับยกนี้เห็นชัดเจนเน้นแล้วก็เพิ่มจำนวนความถี่ของหมัด แต่ต้องไม่โดนซ้ายนะครับ เขาต่อยซ้ายแน่นอนครับแล้วก็หนักด้วย
ต้องเรียนเลยนะครับกระดูกประสบการณ์ในแบบมวยสากลนะครับถือว่านักชกจากประเทศญี่ปุ่นนี่แหมประสบการณ์สูงกว่าเราเราใช้กระดูกมวยไทยครับเนี่ยแหละครับ แหมแลกกันมันหยดเลยทีเดียว
ดูแล้วไม่ง่ายมากแกควงหมัดซ้ายด้วยนะครับโคบายาชิ เพราะว่าทำไมแน่จริงไม่ชื่อโคบายาชิแน่โคบายาชินี่ต้องดังทุกคนนะมวยญี่ปุ่นนี่
อากาศค่อนข้างร้อนจัดนะครับวันนี้ ยังไม่ทราบว่ามาโดนกันเต็มๆนั้นอะไรจะเกิดขึ้นครับ ดูนะครับเขาเขาก็ต่อยซ้ายได้ดี
นี่เพียงยกที่สองนะครับยกที่สองเรียกว่าไม่มีครับแหมของนิ่มของอ่อนไม่มีครับนักชกสังกัดเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นแหมไม่งั้นจะมีแชมป์โลกสองคนได้ยังไงครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์ทั้ง ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี เอ วันเฮงกับน็อกเอาท์ตอนนี้มาดูรุ่นใหม่ครับวันนี้รุ่นใหม่เพชรแท้
ดูแลมุ่งมั่นมากๆเลยโคบายาชิ กะว่าจะเอาชนะของเราให้ได้เพชรแท้โอ้โหโดนไปสองหมัดแล้วนะครับเพชรแท้ มาวันนี้ต้องยอมรับเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับคุณวิรัตเสียเนาเสียตังโปรโมเตอร์นี้จัดอย่างนี้คู่แรกวันนี้นะครับ
ขวาดีครับ
ดูแล้วมันมากๆเลย
ขวาเราเริ่มแม่นขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือมวยขวากับมวยซ้ายศีรษะศีรษะจะโหม่งกันกลางอากาศ
ครับมาอย่างนี้แหละครับภาษามวยบอกหัวก้อยเลยครับมาแต่ของเราได้เปรียบเสียงเชียร์เสียงเชียร์ครับ
วัดกันนะครับ โอ้ โอ้โหดูครับ แม่ ร้อนไปตามบรรยากาศของอากาศเลยนะครับ เกมต่อยลำตัวดีครับ แม่แต่ว่า ใครจะโดนคางครับ
ต่อยให้แฟนได้เชียร์นี่ก็แสดงว่าใช้ได้เลยคู่แรกวันนี้นะครับโอ้มันมากๆเลยโคบายาชิเขาใช้ได้เลยมาดูปลายยกปลายยก
วัดดวงครับ
เอา
โอ้โห
วัดดวงครับเกมนี้ ยกสองจบลงแล้ว เดี๋ยว ผลงานยกที่สองครับ มวยซ้ายกับมวยขวาครับเราขวานะครับเพชรแท้กางเกงขาวแถบแดงครับในขณะที่ญี่ปุ่นโคบายาชิ กางเกงสีเข้มนั่นนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่ายกสองนั้นเน้นหมัด ออกหมัดกันมากขึ้นแล้วก็วัดดวงกันต่อครับยกสามขอบคุณผลิตภัณฑ์ห้าดาวคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้า บริษัทไทยเสียงยนต์การเกษตรจำกัดรถเกี่ยวนวดข้าวไทยเสียงยนต์การเกษตรและบริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัดน้ำมันตรามาวินอาปาเช่
มาลุ้นต่อบนเวทีนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณบุญเอกมีนโยธินกรรมการผู้จัดการบริษัทลาดพร้าวโชคชัยพัฒนาด้วยในฐานะประธานจัดเจ้าของสถานที่ที่นี้นะครับ
เรียกว่าร่วมกับท่านดรพงศ์นะครับสร้างสรรค์วันเฮงไก่ย่างห้าดาวยิมครับลูกหลานจากเนี่ยแหละครับศูนย์การค้าโชคชัยสี่โอ้โหเพชรแท้มานี่สวยครับโอ้โคบายาชิโดนเต็มครับแต่ว่าเก็บอาการอยู่ดูสิว่านี่แหละครับผัดกันลุกผัดกันรับเลยครับคู่นี้
วัดกันต่อครับใครแม่นกว่า ยกนี้ใครจะแม่นกว่ากันครับ
กรรมการสมศรีภูศรีครับถือว่าผู้ตัดสินระดับมาตรฐานเลย อืม มาถึงตรงนี้ครับคู่ขี้ครับ
แม่ พี่ พี่เลี้ยงฝั่งของโคบายาชิ ตะโกนสอนมวยเป็นภาษาไทยแสดงว่าโคบายาชิฟังภาษาไทยออก
ครับมาถือว่า ตอนนี้อยู่ที่ใครแม่นกว่ากันแหละครับ
อ้าวใครแม่นกว่าครับ วัดกันแล้วครับ ยกสาม
โอ้โห
นี่ต่อยอย่างกับชิงแชมป์นะครับ ต่อยอย่างกับแย่งเข็มขัดกัน
วันนี้ครับคุณวิรัตเซนอบอกวันนี้ไฟนี้ถ้าสอบผ่านไฟหน้าครับชิงแน่นอนครับเพชรแท้เพราะฉะนั้นไฟนี้ครับกระดูกขัดมันเลยทีเดียวโคบายาชิ เอาแล้วครับลำตัวสวยครับแหมอยู่ไม่อยู่
โอ้เร่ง เร่งหนักเลยนะครับเพชรแท้ เล่นลำตัวครับ เป้าใหญ่ สงสัยมีใบสั่งมาครับว่าต่อยลำตัวเยอะๆ
มาดูบนเวทีเอาซ้ายอีกทีนึง โชคชัยมาอีกแล้วไม่ก๊อกไม่ก๊อกหนึ่งแล้วโอ้มีก๊อกหนึ่งก๊อกสองสองก๊อกเหมือนกัน
สภาพร่างกายครับน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ เราเชื่อว่าเพชรแท้นั้นแกร่งแล้วแต่ว่าโคบายาชิ ดูยังไม่เปลี้ยเลยนะครับ
ครับ แต่เท่าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ครับแหมโดนลำตัวแล้วเริ่มมีอาการครับโคบายาชิเพราะฉะนั้นเพชรแท้เพชรแท้แหมต้องหาจังหวะลำตัว
ปลายยกสาม เราแม่นกว่าครับยกนี้เห็นชัดเจนนะครับแม่นกว่า ปรบมืออีกทีครับคือยกสี่ ผลงานยกสามนะครับ ก็วัดความแม่นแล้วก็ต้องยอมครับว่าเพชรแท้นั้นแม่นกว่าในยกที่สามเห็นชัดเจนนะครับว่าขวาตรงนั้นทำงานได้ดีครับแม่ รู้มุมกล้องซะด้วยครับแฟนกีฬาสุภาพสตรีขอบคุณนะครับ เอ ไอ เอ ประกันชีวิตบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้ผลิต แท็กเตอร์คูโบต้าบริษัทแสงไทยเคมีคอนจำกัดครับโทนาฟเยนเตรกและ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย ชมต่อครับ
มาลุกต่อบนเวทีอ้าวเสียหลักเสียหลักโคบายาชินะครับนักมวยชาวญี่ปุ่น วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้ง บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็เคมอเตอร์นะครับทั้งหมดก็โชว์รูมยี่สิบเอ็ดแห่ง บริการไทยอีกสิบเจ็ดแห่งนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพโรจน์แล้วก็ไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิต้องขอบคุณดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยนะครับ แล้วก็จิวเจิ้งปูเซินจิวเจิ้งอีชี่
ชมกันต่อครับศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ Toyota Hilux Revo ครับ และพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ศึกยอดมวยไทย Hilux Revo เรียกว่า Toyota Hilux Revo นี่สนับสนุนทั้งวงการมวยไทยแล้วก็มวยสากลมาโดยตลอดครับมาดูนี่ เรียกว่าตอนนี้นักชกญี่ปุ่นเลือดบูชิโดเปิดเกมครับดับเครื่องชนเลยทีเดียว
ต้องระวังซ้ายเขานะครับ ดูครับ เตรียมซ้ายมาแล้ว พี่เลี้ยงตะโกนเป็นภาษาไทยว่า body body ก็หมายถึงว่าลำตัวนั่นแหละครับ
ครับโอ้โหตอนนี้
body เลยครับ
แหมต่างคนต่างเปิดเกมแหมชิงจังหวะตัดลำตัวครับ
ฝั่งเพชรแท้ก็บอกลำตัวฝั่งโคบายาชิก็บอก body body เอาแล้วครับ เป้าเดียวกันครับเป้าเดียวกัน
ดูสิว่ากำปั้นจากหนองหงส์บุรีรัมย์ครับแหมขวากับซ้ายซ้ายจากญี่ปุ่นดูสิว่าใครจะแม่นกว่ากัน
โอ้โหวันนี้คู่ชกคู่ชกของเพชรแท้วันนี้เหนื่อยวันนี้ต้องยอมรับว่าเพชรแท้เหนื่อยเลยอ่ะ
เอ้าเราเริ่มโดนนะครับยกนี้เพชรแท้ก็เริ่มจะโดนเหมือนกันครับ โคบายาชิเดินแล้วนะครับ ไม่ถอยแล้วครับไม่ถอยให้
ดีกรีครับเคยเป็นแชมเปี้ยนประเทศไทยรุ่นแบนตัมเวทครับเพราะฉะนั้นไม่มียอมอยู่แล้วครับที่สำคัญสายเลือดดีสายเลือดลูกชายของแชมเปี้ยนราชดำเนินคุณศรีคุณนราชวัฒน์
เราต้องแม่นมาตรฐานนะครับ
สวยครับ
เพชรแท้ต้องแม่นมาตรฐานนะครับ ขวาต้องแม่นไว้ บวกกันแล้ว
อย่าหวังน็อกอย่าหวังน็อกต้องต้องค่อยๆต่อยไปเรื่อยค่อยๆต่อยไปเรื่อยรอจังหวะรอโอกาส
ถอยไปติดเชือกนี่ เป็นจุดอับจุดอันตรายเหมือนกันนะครับเพชรแท้ หมด ภาพช้ายกที่แล้วนะครับ โคบายาชินั้นเดินนะครับยกนี้ ตั้งแต่เริ่มออกสตาร์ทต้นยกเขาเดินก่อนแต่ว่า เพชรแท้ก็รอจังหวะสวยๆครับดักด้วยขวามีบางจังหวะครับหลบไม่ทันเจอซ้าย ตามกันต่อครับขอบคุณนะครับ บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ซูซูกิ ซี เอส บริษัทไดเกียวออยล์จำกัดน้ำมันเครื่องไดเกียว ทู ที น้ำมันเครื่องไดเกียว โฟร์ ที บริษัทขายยาเพนภาคจำกัดและบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายนิสสันนาวาร่า
แม่วันนี้เปิดหัวรายการวันนี้นะครับเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับโดยประธานบริษัทคุณวิรัตเสียเนาโอ้ต้องยอมรับเลยในทีมงานสั่งมวยอย่างนี้มาผูกกระดูกทั้งดุ้นเลยอ่ะ
อ้าวเปลี่ยนการแล้วครับเปลี่ยนการแล้วครับโคบายาชิจากมวยซ้ายกลายเป็นมวยขวาแล้วโอ้มีหลายแผนครับ
เออ
พี่เลี้ยงสตาฟเทรนเนอร์บอกว่า เอาขวาออกแล้วครับเที่ยวนี้
เพชรแท้เราเริ่มจับทางตอนที่เขาเป็นมวยซ้ายได้แล้วครับแหมตอนนี้สลับการ์ดเลยครับเจ้าโคบายาชิโอ้โห
จากซ้ายมาขวาแล้วน่าสนใจครับ เอาแล้วครับแสดงว่าเขาต่อยได้สองสองข้างครับ
แสดงว่า
ครับ
ต่อยซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
แสดงว่าถ้าไม่แน่จริงนี่เปลี่ยนการ์ดไม่ได้เลยทีเดียวแต่ว่าเปลี่ยนการ์ดแล้วไม่เก้งก้างด้วยนะต่อยแบบรัดกุมด้วยนะครับโคบายาชิ
ดูนะครับว่าซ้าย
เออ
ซ้ายต่อยมาแล้วแล้วขวาแม่นไม่แม่นครับ อุ้ยซ้ายเกือบโดน
โอ้โห มาตอนนี้เพชรแท้ครับค่อนข้างมั่นใจแล้วครับตอนนี้อาศัยจังหวะฝีมือมาดูซิว่าแหมโคบายาชิไล่เราจนไหม
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับดรภูเสพไพฑูรย์ในนามของ ซี พี นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ซี พี เมจินมสดแล้วก็ไก่ย่างห้าดาวด้วยโตต้ามอเตอร์นะครับพร้อมทั้งโตต้าเคมอเตอร์ด้วยครับ
เพชรแท้ไม่แลก ไม่แลกครับหมุนวนไปเรื่อยๆโอ้โหโดนซ้าย เขาเล่นลำตัวแล้ว โอ้เจอมวยต่อยได้สองข้าง ต้องระวังครับเพชรแท้
ผ่อน
หลบไม่ดีติดเชือกเดี๋ยวเดี๋ยวยุ่ง
ผ่อน ผ่อนไม่ได้ครับผ่อนปุ๊บเขาแรงขึ้นมาทันทีครับโคบายาชิเพราะฉะนั้น
จริงๆจริงๆแล้ว นำมวยแบบนี้มา ชก แบบ ขยับไปเรื่อยนี่ต้องยอมรับว่าได้กระดูกได้ชั่วโมงด้วยนะ
นี่ครับ ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยสิครับ โอ้ แม่ บล็อกยากนะครับป้องกันยากเหมือนกันครับไม่ทราบว่าจะออกซ้ายหรือออกขวา
เรียกว่าตอนนี้ต่างคนเรียกว่าชกกันนี่สมศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
แรกๆแฟนมวยที่มาชมก็บอกว่าร้อนเหมือนกันแต่ว่าพอดูคู่นี้แล้วลุ้นเลยร้อนไม่กลัวแล้วลุ้นตลอด
ยกนี้เขาต่อยได้ดีนะครับยกนี้เขาต่อยได้ดี แม่เราหนีมากไปหรือเปล่าครับ ผลงานยกที่ห้าครับ ก็ถือว่าเป็นยกที่ โคบายาชินั้นเปลี่ยนการ์ดนะครับจากมวยซ้ายเป็นมวยขวาแล้วค่อนข้างเดินได้ดีครับในยกที่แล้ว กำลังจะขึ้นยกหกนะครับยกต่อไปนี้อุ่นเครื่องกันกำหนดหกยก คู่แรกของการถ่ายทอดสด ศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ Toyota Hilux Revo จากลานกีฬาศูนย์การค้าตลาดโชคชัยสี่ ขอบคุณนะครับเครื่องดื่มเกลือแร่เซเนจีเครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดี คุณพิชัยกิติที่กรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขบริษัททุนชิวจำกัดสมเกาหลีตังโกจับตราแปลงสีฟันคู่และเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราสมเกาหลีตังโกจับ ขอบคุณทวินสเปเชียลและผลิตภัณฑ์เนสกาแฟกระป๋อง ยกหก
มาลุ้นกันต่อนะครับ มาถึงยกหกวันนี้ท่านขอบคุณนะครับกอแก้วกรดมิโนโปรตีนด้วยพร้อมทั้งจิวเจิ้งปูเซินจิวเจิ้งอีชี่นะครับ ไก่ย่างห้าดาวนมสดเมจิและก็สมบูรณ์ทั้งกุจาบด้วยโตต้ามอเตอร์พร้อมทั้งโตต้าเคมอเตอร์นะครับ
ครับ
โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ยี่สิบเอ็ดแห่งนะครับแล้วก็หลังไทยสิบเจ็ดแห่ง
อืม
ครับอัดฉีดตลอดครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์คู่ต่อไปคู่เอกครับป้องกันแชมป์นี่อัดฉีดทองคำสิบบาทตลอดครับเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์พร้อมด้วยบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนนะครับจะอัดฉีดนักมวยคู่เอกเป็นทองคำทั้งหมดยี่สิบบาทแต่ว่าตอนนี้มาเชียร์เพชรแท้ก่อนครับกำลังสนุกเลย
ยก ยกสุดท้ายครับ เดินเร็วนะครับโคบายาชิห้ากับหกสตาฟโค้ชเทรนเนอร์สั่ง สั่งเผด็จศึกยกนี้ครับสั่งลุย ลุยได้ไม่ได้ครับ
ตอนนี้ของเรามั่นใจครับ
อืม
คุมเกมครับแต่จะคุมอยู่ไหมโคบายาชิแรงทุกเม็ดเลยทีเดียวครับ
สภาพร่างกายยังฟิตอยู่นะครับในขณะที่เพชรแท้ดูว่า เหมือนจะไม่แลกแล้วนะครับ เริ่มคุมตั้งแต่ยกห้าแล้ว มั่นใจว่าหนึ่งถึงสี่ทำมาได้ดีโอ้โหนี่เขาเขายังต่อยได้นะครับ
จะติดเล่นติดประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยนี่หมัดเดียวรู้เรื่องเลยครับเพราะฉะนั้นแหมเพชรแท้
อากาศ ร้อนจัดด้วยนะครับเนี่ยครับไปโดนขวา อือหือ ไม่ปะทะครับ หมุนวนไปเรื่อยๆ โอ้โหลำตัวต่อยลำตัว อืม
ยังโชว์สายตาโชว์ลีลาอยู่ครับแหมได้โอกาสฉายเพชรแท้ลำตัวสวย
ต้องคืนบ้างครับ ต้องเอาคืนบ้าง เอาคืนบ้างอ่าครับ หลังจากคุมมาแล้วยกเศษ ปลายยก คืนบ้างแล้วครับ แลกกันสนุกเลยครับ
สวยครับ
ครบหกยกแล้วนะครับครบหกยกแล้วสำหรับคู่แรกของการถ่ายทอดสดในวันนี้พักสักครู่นะครับ ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ Toyota Hilux Revo จากลานกีฬาศูนย์การค้าตลาดโชคชัยสี่ กราบขอบพระคุณนะครับคุณบุญเอกมีนโยธินกรรมการผู้จัดการบริษัทลาดพร้าวโชคชัยพัฒนาจำกัดในฐานะประธานจัดการแข่งขันเจ้าของพื้นที่ นี่เป็นผลงานของเพชรแท้เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ต่อยมวยไทยเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับแต่ว่าการสวมรองเท้ามาต่อยสากลอาชีพก็ ยังจะต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับเพื่อปรับสภาพ วันนี้ก็ถือว่าโชว์โชว์ได้สวยครับ อุ่นเครื่องพิเศษหกยกกับนักชกจากญี่ปุ่นครับคือโคบายาชิร่มโพไซ ร่มโพยิมครับเชิญคุณสมิงขาวครับเชิญข้างบนครับ
ขอบคุณครับคุณชัยทัศน์ครับเมื่อชกครบยกกรรมการชูมือเลยครับ ของเรานะครับเพชรแท้เพชรอินเดียอะคาเดมี่เป็นผู้ชนะคะแนนนะครับรับ